แม่สายฮาขึ้นป้ายเฮ ลูกสาวเรียนจบ หลายๆ คนใฝ่ฝันถึงการศึกษาของบุตรหลาน ที่อยากให้เรียนจบสูงๆ อย่างน้อยก็ชั้นปริญญาตรี เพื่อเอาความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมานั้น ไปต่อยอดชีวิต แน่นอนว่าความฝันของคนเป็นพ่อเป็นแม่นั้น มักจะขัดกับลูกหลานเสมอ ล่าสุดในเพจ Facebook ชื่อดัง ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นระบุว่า คุณแม่แกล้งน้องใช่ไหม หรือใครทำ น่ารัก ขอบคุณหมีชาวสวน งานนี้ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก โดยภาพดังกล่าวเป็นภาพรถแห่เฉลิมฉลอง แสดงความยินดีกับลูกสาว ที่ได้ร่ำเรียนสำเร็จการศึกษา พร้อมกับข้อความที่เขียนไว้ว่า ขอบใจคุณลูกจบให้กูสักที แม่สงสัยทำไมพี่น้องเยอะจัง ผัวมึงอยู่ไหน ค่าเทอม 15,000 ขอแม่ 30,000
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ